วิดีโอนี้จะแสดงการจับหน้าเว็บเพจแบบยาวๆด้วยโปรแกรม SnagIt เวอร์ชัน11 นี่ก็คือเว็บเพจที่เราจะนำมาจับภาพทั้งหมด ซึ่งจะมีความยาวเกิน 1 หน้าจอ ในการตั้งค่าในโปรแกรม SnagIt ก็ให้คลิกไปที่เมนู Capture ก็คลิก Capture Type แล้วก็คลิก Advanced แล้วก็คลิกมาที่ Custom Scroll คลิกปุ่ม Close ไป จากนั้นก็เตรียมเว็บเพจให้เรียบร้อย กลับไปที่โปรแกรม SnagIt แล้วก็คลิกปุ่ม Capture จากนั้นก็ไปกำหนดจุดที่จะทำการจับจอภาพ ในที่นี้ก็คือจะจับในส่วนของเว็บเพจไม่จับในส่วนของบาร์หรือว่าส่วนอื่นๆของเบราว์เซอร์ จากนั้นก็กำหนดจุดที่จะจับภาพให้เรียบร้อย แล้วก็ปล่อยเมาส์ แล้วก็คลิกปุ่ม Scroll Bar โปรแกรมก็จะเลื่อนเบราว์เซอร์โดยอัตโนมัติ จากนั้นก็ทำการจับภาพมา และเมื่อจับภาพเสร็จก็จะ preview ใน Editor นี่ก็คือหน้าเว็บเพจที่เราได้จับจอภาพมา